อือฮึ
มาดูอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่หลายคนสนใจคือทองคำเมื่อวานนี้ราคาทองคำขึ้นไประดับสูงสุดในรอบ
อืม ครับ
2 เดือนทีเดียวนะคะ
อือฮึ
เนื่องจากว่าดอลลาร์เนี่ยไปอ่อนค่ามากที่สุดในรอบ 2 ปีครึ่ง
อืม
หลายคนถามต่อนะคะว่าเอ๊ะทองคำเนี่ยปีนี้ยังไงดีนะคะวันนี้เราเลยชวนนะคะนายกสมาคมค้าทองคำมาพูดคุยนะคะ
อืม
ต่อสายตรงกับคุณจิตติตั้งสิทธิ์ภักดีอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะคุณจิตติคะ
คุณจิตติสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับคุณวิทย์ครับ
ค่ะ
ครับคุณจิตติครับแนวโน้มในเรื่องของราคาทองในปีนี้ปีที่แล้วก็บอกว่าค่อน
สวัสดีครับ
อืม
ข้างจะเร่าร้อนร้อนแรงพอสมควร
ค่ะ
ปีนี้ทิศทางเป็นไงบ้างครับ
คือปีนี้ตั้งแต่ปีใหม่ที่เปิดมานะครับแต่ที่จริงที่เปิดมาก็วันนี้ก็เพิ่มมาหลายร้อยบาทนะครับ
อืม
ปัจจัยทีนี้ ปกติเราก็คาดว่าปีนี้ราคาทองอาจจะไม่ค่อยดีรู้ว่าวัคซีนหลายประเทศจะออกมา
ค่ะ
ดีอาจจะทำให้มันเหตุการณ์มันดีขึ้นนะครับ
อืม
แต่รู้สึกมันกลับกันตอนนี้มันคล้ายๆว่ามัน
<chuckles>
โควิด -19 นี่รุนแรงทั่วโลกเลยมันรุนแรงขึ้นมามากกว่าปีที่แล้วอีกนะครับ
ค่ะ
รอบใหม่มานี่แรงมากเลยรวมทั้งประเทศไทยด้วยเพราะฉะนั้นนี่ผมว่าตอนนี้ทำให้ตัวราคาทองมันขยับขึ้นมาสูงพอสมควรนะ
อืม อือหือ
อืม
ตอนนี้ขึ้นมา 1,900 อย่างวันนี้ก็ปีใหม่ที่ออกมา ยุโรปนี่เปิดตลาดวันแรกนะครับขึ้นมา 1,940 ตอนนี้คิดว่ามันทะลุ
อืม
1,940 มา ผ่านแนวตั้งไปอีกรอบสองรอบแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ผมมองว่า ช่วงระยะสั้นอาจจะมีโอกาสได้ขยับขึ้นไปได้อีกนะครับ
อืม จากปัจจัยอะไรบ้างคะคุณจิตติคะ
เพราะ ปัจจัยที่โควิดมันรุนแรงขึ้นมาแล้วก็โลน่าก็ออกค่าหนึ่งมานะครับ
อืม อืม
โลน่าเราก็อ่อนค่าทำให้เงินบาทเราแข็งนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ผมว่าโอกาสที่มึงพังแนวตั้งทะลุมา 1,900 และ 1,925 นี่ตอนนี้ผมว่าโอกาสที่จะขยับขึ้นไปได้ยังมีอีกนะครับ
อืม
แต่ช่วงระยะสั้นอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง
อือหือ
ก็รู้ว่าการส่งมอบตำแหน่งของสหรัฐนี่จะราบรื่นแค่ไหนจะยังไงผมว่าเป็นปัจจัยหนึ่งจะต้องศึกษานะครับ
อืม อืม
อืม
ค่ะ
มีการคาดการณ์ไหมครับว่าเราจะได้เห็นเลข2สัก 2,000 นะครับ
เหมือนที่เห็นในปีที่แล้วอืม
US ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยนะฮะ จะได้เห็นไหมครับ
ก็รู้ซิว่าจะพังเขา 1,975 จะพังนะเพราะว่ามัน พังแนวตั้งมาสองตลบแล้วนะครับ
อืม
แต่ที่แห้งมันแรงมากเพราะว่าโควิดนี่มันรุนแรงมากพอสมควร
ค่ะ อือหือ
รวมทั้งยุโรปรวมทั้งเอเชียนี่มันขึ้นมาลบ รอบใหม่นี่รู้สึกมัน อาการนี้มัน น่ากลัวมากเพราะฉะนั้นนี่ทำให้ทองคำมันขยับขึ้นมา
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ เงินบาทเราก็แข็งค่าขึ้นมาเพราะเราหน้าอ่อนนะครับ
ค่ะ
ก็โอกาสที่จะขยับขึ้นมาได้ น่าจะมีนะครับน่าจะมีนะครับ
อือหือ ค่ะคุณจิตติคะนอกเหนือจากเรื่องโควิด -19 เรื่องของตัวสถานการณ์ดอลลาร์อ่อนค่าแล้วเนี่ยนะคะหลายคนพูดถึงแนวโน้มปีนี้ว่า
อืม อืม
จะเกิดเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจ stimulus package ล็อตใหญ่ของสหรัฐอเมริกาซึ่งก็จะทำให้มีความเสี่ยงเรื่องของเงินเฟ้อจะทำให้ทองคำยังไปต่อได้ในระยะ
ครับ
อืม
กลางถึงยาวคุณจิติประเมินแบบนั้นไหมคะหรือว่ามีอะไรที่เราต้องจับตาสำหรับเรื่องของการลงทุนในทองคำบ้างคะ
คือก็เรื่องอัดฉีดเม็ดเงินที่ของอเมริกานะครับก็คิดว่าคงค่ากันอยู่นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ผมว่าเงินบาทนี่น่าจะมีโอกาสที่จะแข็งค่ามากกว่านี้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ29 บาท 80 กว่าตังค์นะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าโอกาสที่จะทำให้เงินบาทมันแข็งค่าขึ้นมา
อืม
แต่ว่ามาขยับขึ้นมาทะลุ 30,000 ได้อีกทีนะครับเพราะฉะนั้นนี่มันมีหลายคนก็มาถามปัญหานี้แรกๆก็คิดว่าปีนี้วัคซีนจะออกมา
อืม
อ่า
ใช้ได้นะครับแล้วก็คิดว่าโควิดอาจจะเบาลงนะครับ
อาใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้กลายเป็นว่าตั้งแต่ปีใหม่มามัน โควิดนี่โอ้โควิด -19 นี่รุนแรงขึ้นมาเยอะพอสมควร
ใช่ ค่ะ
ทำให้หลายคนนี่กังวลว่า มันจะฉีดไม่เกินเศรษฐกิจมันแย่กว่านี้อีกไหม
อืม
เทียบกับปีที่แล้วเพราะฉะนั้นนี่อันนี้อาจจะต้องประเมินผมว่าอีกประเด็นสำคัญก็คือ การส่งมอบตำแหน่งของวันที่ 20 ที่จะถึงนี้นะครับ
20 ค่ะ
ดูซิจะรับเรื่องขนาดไหนจะมีอะไรไหมนโยบายคน ไบเดนนี่จะมีนโยบายต่างประเทศยังไงผมว่าอันนี้ก็ต้องน่าสนใจต้องติดตามนะครับ
อา
อืมนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคงระยะสั้นมองว่าโอกาสที่จะขยับขึ้นมาได้คงยังมีมากนะครับ
อืมค่ะมีกรอบการลงทุนปีนี้ด้วยไหมคะ
แล้วก็ต้องหลังจากนั้นก็ ถ้ายาวๆแรกๆก็คิดว่าปีนี้อาจจะมีโอกาสลดลงนะครับ
อ่าฮะ
ราคาทองอาจจะต่ำลง แต่ทีนี้เหตุการณ์ที่โควิด -19 นี่มันรุนแรงขึ้นมานะครับแล้วก็ปัจจัยนี้อาจจะต้องศึกษาใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
อาจ จะต้องดูหลังวันที่ 20 นะครับแต่ช่วงนี้ระยะสั้นนี่พี่ว่าโอกาสจะขยับขึ้นมาของมีนะครับแต่
อืม ค่ะ
อืม
ระยะยาวต้องวิเคราะห์กันใหม่นะครับ
อืม